จังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามมติมหาเถรสมาคม วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหก นาฬิกา ที่ศาลาการเปรียญวัดชัยชุมพลชนะสงคราม พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้ นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนายวุฒิพงษ์ สุภวนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายทัศน์เหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการเจ้าหน้าที่เข้าร่วมพิธี ทั้งนี้จังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับคณะสงฆ์จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามมติมหาเถรสมาคม โดยกำหนดจัดขึ้นทุกวันที่ ยี่สิบแปด ของทุกเดือน ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
เต สิยา สัพพทุกขวิปติปฏิภาหายะสัพพะวิปติปฏิภาหายะสัพพะสัพพโรควินาศายะปริ